สวัสดีครับ ผมช่างใหม่โมบายไลฟ์ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งโทนของเจ้าตัว ZiGNAL Mini นะครับผมเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการตั้งโทนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราเลือกช่องที่ใช้งานก่อนนะครับ อันนี้ผมเอาเป็นช่อง 80 นะครับวิธีการเปิดโทนนะครับ ผมกด F แล้วก็เลข 6 นะครับกดดอกศรขึ้นลงได้เลย ตอนนี้มันเป็น off อยู่นะครับ เราไปหาคำว่า CTC SS ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด F ยืนยัน หน้าเครื่องมันจะขึ้นมาเป็น CT ให้นะครับ ตอนนี้เราเปิดโทนแล้วนะครับเราก็มาตั้งความถี่โทนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกด F แล้วก็เลข 7 นะครับมันจะขึ้นตัว R มาก็คือเป็นโทนภาครับนะครับ ผมจะตั้งเป็น 250.3 เสร็จแล้วกด F ยืนยัน ทีนี้มันจะเป็นโทนภาคส่ง เราก็ตั้งให้เหมือนกัน 250.3 เห็นไหมครับ ตัว T ก็คือภาคส่งเสร็จแล้วกด F ครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งโทนของเจ้าตัว ZiGNAL Mini นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ